สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวจักรยานไฟฟ้านะครับ ซึ่งใช้ แบตเตอรี่ของสว่านไฟฟ้านะครับก้อนเล็กเท่านี้นะครับนะแต่ว่าก็พอใช้ได้ครับเป็นแบตเตอรี่ ยี่สิบ โวลต์นะครับแล้วก็ มิเตอร์เอ้ยไม่ใช่มอเตอร์นะครับมอเตอร์อันนี้ซื้อมา ตั้งแต่เรียนสมัยปวช ปวสนะครับหลายสิบปีมาแล้วแต่ว่าก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ก็ มี จักรยานนะครับจักรยานคันเก่านะอันนี้จะเป็นจักรยานที่แบบมีเกียร์ด้วยนะครับก็ดีไปหน่อยนะครับ นะแล้วก็มีมอเตอร์นะครับมีมอเตอร์ มี แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็มีอันนี้ใช้ลักษณะเป็นสวิตช์เป็นสวิตช์เหยียบนะครับถ้าใครมีแบบคันเร่งซื้อคันเร่งมาใส่ก็จะดีนะครับแต่อันนี้เป็นสวิตช์เหยียบก็คือเป็นสวิตช์เปิดปิดเฉยๆนะครับข้อเสียของมันก็คือมันจะกระชากหน่อยนะครับแต่ว่างบประมาณไม่มีนะครับก็เอาเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับ ก็ลักษณะจะเป็นประมาณนี้ครับสเตอร์ครับมีสเตอร์หน้าเออสเตอร์หลังนะครับ นะอันนี้ซื้อมานะครับ แล้วก็มีโซ่นะครับอันดับแรกนะครับเราถอด นะถอดไอ้ตัวนี้ออกเลยนะครับถอด ครับที่ปั่นเขาเรียกนะถอดตัวที่ปั่นจักรยานนี้ออกเลยครับนะมันเคืองนะฮะแล้วก็เอา เชื่อมโครงเหล็กนะครับเป็นที่เหยียบนะฮะอันนี้เป็นที่เหยียบนะครับ เป็นที่เหยียบแล้วก็เป็นที่วางพักมอเตอร์มอเตอร์นะครับ นะก็ยึดมอเตอร์เข้านะครับพอยึดมอเตอร์เข้าเสร็จปั๊บ ก็ เชื่อมเฟืองนะครับเชื่อมเฟืองใส่แค่นี้เองนะครับตรงนี้ก็ทำให้มันปรับได้หน่อยนะครับเผื่อบางทีปรับ เข้าปรับออกนะครับเดี๋ยวโซ่มันจะได้ไม่ตกนะครับส่วนตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะหากล่องนะหากล่องมาใส่อยู่ฮะหากล่องมาใส่ แบตเตอรี่นะครับป้องกันมันตกนะครับแล้วก็ต่อไฟนะฮะต่อไฟนะแล้วผ่านสวิตช์นะครับเวลาเหยียบปุ๊บนะมอเตอร์จะทำงานนะครับอันนี้ก็ หลักการง่ายๆแค่นี้เองครับนะหลักการง่ายๆแค่นี้เอง ก็จะได้เป็น จักรยานไฟฟ้านะครับซึ่งใช้แบตเตอรี่ก้อนเล็กๆนะครับเดี๋ยวลองดูว่ามันจะ ขี่ได้เร็วไหมนะครับเดี๋ยวจะขี่ให้ดูนะครับ อ่ะครับเดี๋ยวผมจะลอง รีวิวนะครับจะลองขี่ให้ดูนะครับจะลองปั่นให้ดูว่า มันได้ไหมนะครับคือไหมนะครับ ลองดูนะฮะ โอ้โหชากหน่อยเลย ไม่ต้องเหยียบ